สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ช้างนะครับ วันนี้เราพามาที่ฟาร์มภัทระ Elephant Farm นะครับที่ อำเภอเสมิงนะครับ ผ่านกฤษฎาดอยมาสักนิดนึงนะครับ สักประมาณไม่เกินสิบกิโลนะครับ ก็จะเจอฟาร์ม อยู่บนเทือกเขานี่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ที่น้อง กัญญาอยู่ด้านล่างครับ เราไปชมกัญญามาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรามาชม น้องข้างบนอีกทีนะครับ มีหลายเชือกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามีเชือกใดบ้างเอ่ย วันนี้น้อง ข้างบนมีน้องเอย่านะครับ ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะครับ เอย่า เอย่าตัวตึง นักท่องเที่ยววันนี้เต็มเลยครับพื้นที่ เราพาเดินชมนะครับ นักท่องเที่ยวมีลานจอดรถก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ถึงกับแออัด แต่ตอนนี้เต็มจริงครับ มีร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ เราก็จะมาทานข้าวกันด้วยนะครับ ช่วงพักเที่ยง เราไปชมช้างใกล้ๆกันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ขอโทษทีนะครับวันนี้ไม่ได้เอากันสั่นมานะครับ จะภาพจะสั่นๆสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมข้างล่างกันนะครับ เอย่ามาหรือเปล่าวันนี้ เอย่าไม่มา เราชมช้างใกล้ๆกันนะครับ พร้อมนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เราเดินลงไปก่อนนะครับ ด้านนี้เป็นร้านอาหารกาแฟ อาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเมนูกันนะครับ แต่ตอนนี้ไปชมช้างกันก่อน นี่เป็นช้างพลายนะครับ มีงานะครับ ช้างพลายนะครับ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปอย่าง สวยงามกันเลยนะครับ นี่นะครับ ถ่ายรูปนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็ search หา ภัทรฟาร์มได้เลยครับ Elephant Farm ภัทร Elephant Farm นะครับ นะเที่ยวชอบนะครับ ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับประเทศตนเองนะครับ <laughs> เที่ยวก็ชื่นชอบแล้วก็กลัวด้วยนะครับ แต่มีควานเราประกบอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นน้อง นี่นี่ ที่บอกวันนั้นน่ะชื่ออะไรนะ ฮะใช่เปล่า ชื่ออะไรนะ ลาลูน่าเหรอมีสิทธิ์เหมือนกันนะ นี่ครับไม่แน่ใจนะครับวันนั้นมีลาลูน่าแต่เอย่าไม่มานะครับ เอย่าไปไหนละ ช้างน้อยน่ารักเอย่านะครับ นะครับโอ้ชอบเล่นห่วงยางน่าดูนะครับเหยียบซะแบนเลยนะครับ เอ้าปีนรั้วออกไปนู่นแล้ว นู่นนะครับโอ้โหวิ่งเพลินเลยนะครับไม่ต้อง ปล่อยอิสระเลยนะครับ ช้างหลายเชือกยังไม่ขึ้นมานะครับทุกทีจะมีหลายเชือกเลยนะครับ ไม่รู้ไปพักผ่อนอยู่ตรงไหน น่าจะลงเขาไปนะครับ มีคนชี้ทางลงเขานะครับ ยังไม่ขึ้นมากันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ทานอาหารกาแฟกัน ชมบรรยากาศสวยๆนะครับถ่ายรูป น้องเอย่ายังไม่มานะครับวันนี้ไม่เจอเอย่าเลยนะครับ ส่วนกัลยาเดี๋ยวเอาคลิปลงให้นะครับน้องกัญญา น้องกัญญานะครับติดกัลยานะครับน้องกัญญา เดี๋ยวลงคลิปให้นะครับจากด้านล่างนะครับแบบธรรมชาติเลยนะครับ มีช็อต ดื่มดูดนมแม่ วันดีด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะเอา วิดีโอคลิปลงให้นะครับสำหรับน้องกัญญานะครับ น้องกัญญาเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับ ทางฟาร์มดูแลเป็นอย่างดีนะครับโดยคุณพัฒนะครับ
กลัว ไม่เกาะเลย
ครับ ช้างหลายเชือกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราให้อาหารกันนะครับ ถ่ายใกล้ๆกันเลยนะครับสำหรับ ชมช้างมันเพลินกันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็เป็นชาวต่างชาติกันหลายกลุ่มเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อืม แล้วก็เอาภาพแบบชิดติดจอให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ กับการให้อาหารช้างวันนี้
เดี๋ยว
นี่พอพลายนะครับ
ที่มันอยู่ฝั่งขวาของตัวช้าง ใช่ครับผมอ่ะก่อนที่มาก่อนพูดว่าหนึ่งสองเดี๋ยวนะครับพี่เดี๋ยวผมใช้เลนไม้ท่านลูกนึงก่อนดิหนึ่งสองสามเดี๋ยวให้ชุงงวนะครับโบบนผู้บนหนึ่งสองสามขออีกภาพนะฮะหนึ่งสองหรือว่าน้องจะเดี่ยวสรุปนะฮะ
อะไรนะคะ
ใช่เดี่ยวสรุปไหมครับน้อง
น้องจะกล้าไหม
เอาไหมครับให้ช้างกอดไหมครับ
ให้ช้างกอดไหม กลัว
อ๋อถ้างั้นคุณแม่เดี่ยวสรุปไหมฮะคุณคุณคุณพี่เดี่ยวสรุปไหมฮะ
ไม่ยอมละ
อ๋อไม่ยอมโอเคครับบนบนโอเคใช่ครับผม
ช้างหลายเชือกนะครับ การให้อาหารช้าง
มาบิมาเก้ลงห้ารอบแล้วนะ
นี่นะครับ <laughs> ถ่ายรูปกับช้างสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันนะครับ ว่ามีอะไรรับประทานบ้าง เผื่อใครมาเที่ยวที่นี่ก็ได้รับชมนะครับ นี่นะครับ อืม นี่นะครับ มีกาแฟนะครับ ชาเย็น ข้าวตำสั่ง นะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ รอบๆ ทางช่อง Tampaidoo ก็ฝากสถานที่เที่ยวที่นี่ไว้ด้วยนะครับสำหรับมาชมช้างกันนะครับ ใครผ่านมา ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาทางอำเภอเสมิงเลยกฤษดอยมาสักนิดหนึ่งนะครับ search หา Google ได้เลยนะครับ ภัทร Elephant Farm นะครับ โอเค งั้น วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเอย่ามาเดี๋ยวไลฟ์สดให้ใหม่นะครับ วันนี้เอย่าตัวตึงหายไปไหนไม่ทราบนะครับ น่าจะไปนอนหลับอยู่ โอเค แค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ